วิธีปิดการใช้งานลิฟต์ครับ กุญแจตัวนี้จะไขสวิตช์ parking ที่ปุ่มกดหน้าชั้นที่ชั้นหนึ่ง เพื่อทำการปิดลิฟต์ครับ เปลี่ยนเป็น parking on หน้าจอจะดับและลิฟต์จะลงมาที่ชั้นหนึ่ง ระหว่างนี้ถ้าหากมีคนกดเรียกลิฟต์จะไม่ไม่ไปนะครับ ไฟในตู้โดยสารและพัดลมจะดับ หลังจากประตูปิดแล้วเราก็ดึงกุญแจออกได้เลยครับ เมื่อต้องการเปิดใช้ลิฟต์อีกครั้ง เหมือนเดิมครับ ไขกุญแจ ไปที่ Parking Off ลิฟต์จะกลับมาทำงานได้อีกครั้งครับ